มาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคเด้อ
ขอเสียงดังด้วยต่อความทำนองขอนแก่น หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ฤดูกาลปีที่ 4 กราบขอบคุณไปยังฝ่ายคณะกรรมการผู้ดำเนินงานทุกๆ ภาคส่วน ท่านประมุขประธานในพิธีทุกท่านทุกนาย ไม่ว่าจะเป็นท่านนายก ท่านรองนายก ท่านนายอำเภอ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆ หมู่ พร้อมกับท่านผู้ช่วย ที่รักษาความสงบ รักษาความปลอดภัย ในงานทุกท่านทุกนายในค่ำคืนนี้ ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับศิลปินหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร และพี่น้องแฟนๆ ที่มารับชมการแสดงในค่ำคืนนี้ ได้รับชมอย่างมีความสุข กลับลงกลางตักกลางใจจากพี่น้องแฟนๆ พี่น้องบ้านโคกสี พี่น้องอำเภอยางตลาด พี่น้องกาฬสินธุ์อันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ที่เสียสละเวลามีค่า มาซื้อบัตรจองตั๋วรับชมการแสดงสดในค่ำคืนนี้ กลับลงกลางใจ บันทึกไปหัวใจทุกน้องของพี่น้องแฟนๆ ทุกๆ ท่านครับ ขอบพระคุณพี่น้องแฟนๆ ที่รับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านในค่ำคืนนี้ ที่ซื้อบัตรจองตั๋วรับชมการแสดงสด กราบขอบคุณฝ่ายผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ พร้อมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรสบวมจากเซโลเลต นี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ กราบลงกลางใจครับแฟนๆ ครับ ขอให้พี่น้องแฟนๆ มีความสุขในการรับชมผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้ จนถึงวินาทีสุดท้าย อยู่นำกันฮอดสอดแจ้งเด้อพี่น้องแฟนๆ เด้อ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ เสียงแคนดังจันห่าว ดนตรียาวมีมนต์ขลัง หมอลำคือมนต์มังภาคอีสานเฮานี่ ปีที่ 4 มาถึงแล้ว เสียงวิหคยังคงอยู่ ศิลปินหมอลำหมู่ บ่ได้ไล่ปล่อยถิ่มทางลำเรื่องตอนก่อน ฮอดยามเป็น